Ceremony.
อันมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปการณมะการังกโรมาเส
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
กุศลธรรมา
ลาธัมมาอัปนิยากตาธัมมา สุขยาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาดุขยาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมา ทุกขมาสุขยาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมา วิปากธัมมาวิปาก ธัมมาเนววิปากนาวิปากธัมมาธัมมา อุปาดิโนปาดานิยา อนุปาดิโนปาดานิยาธัมมาอนุปาดินานุปาดานิยาธัมมา สังกิเลสหาสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสหาสังกิเลสิกาธัมมา สังกิเลสหาสังกิเลสิกาธัมมา สาวิตากสวิจารธัมมา วิตากวิจารามัตตาธัมมาอวิตากวิจาราธัมมา ธัมมาสุขสหกตาธัมมาอุเบกขาสหกตาธัมมา ดาสเนนะปะหะธัมมาธัมมาภาวนายะ ธัมมาธัมมาเนวดัสเนนะนาภาวนายะปะหะธัมมาธัมมา ดาสเนนะปะหะธัมมาเหตุกาธัมมาภาวนายะปะหะธัมมาเหตุกาธัมมาเนวดัสเนนะนาภาวนายะปะหะธัมมาเหตุกาธัมมา อาจายากามิโนธัมมาอปัจจยากามิโนธัมมาเนวจยากามิโนนาปัจจยากามิโนธัมมา เสขธัมมาอเสข ธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมา ปาริตาธรรมามหากตาธรรมา อาริตารมนาธรรมามหกตารมนาธรรมาอัปปมาณารมนาธรรมา เอนะธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมา เมชตนิยตาธรรมาสัมมัตตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมา มังคารมนาธรรมามังคเหตุกาธรรมามังคทิปติโนธรรมา โอปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมา อาทิตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมา อาทิตารมนาธรรมาอนาคตารมนาธรรมาปัจจุปันนารมนาธรรมา อาสตาธรรมามหิทธาธรรมาอาสตามหิทธาธรรมา อาชตารมนาธรรมามหิทธารมนาธรรมาอาชตามหิทธารมนาธรรมา สานิทัสสนะสปฏิฆาธรรมาอานิทัสสนะสปฏิฆาธรรมาอานิทัสสนะปฏิฆาธรรมา
เหตุปัจจโย
อารมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตรปัจจโย สามานันตรปัจจโย สาหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัสสะชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ชานาปัจจโย มาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย อวิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิกตปัจจโย อาวิรตปัจจโย
ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์เจ้าค่ะกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระราชมงคลวชิรธรรม หลวงปู่บุญมาคัมภีรธโม
โอ้ ได้แล้ว
ตลอดจนคณะสงฆ์ที่เคารพยิ่งทุกรูปเจ้าค่ะ
ได้แต่ชื่อยังไม่ได้ใบมา
ณ วันนี้คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้ร่วมกันทำบุญ
นะ
อุทิศส่วนกุศลไปให้บูรพาจารย์
ไม่รู้
ขอน้อมถวายบูชาหลวงปู่พรสุมโน
ยังมั้ง
ซึ่งมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และขอน้อม ถวายบูชา
Is a
พระเดชพระคุณพระราชญาณมุนี
ceremony memorial
หลวงปู่บุญมีจิตตปัญโย อดีตเจ้า อาวาสวัดประชานิยม
is for the monk to join today.
และอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร เนื่องด้วยเป็นวันครบรอบมรณภาพ โดยการนำของคณะศิษยานุศิษย์ดวงวิญญาณของท่านสถิตอยู่ณสถานวิมานใดได้โปรดจงรับทราบด้วยเถิด
อืม อืม
ทุกท่านกล่าวคำถวายทานนะคะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ เรียนเชิญค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ว่าว่าจะบ่มีบทดาทาง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สดสดสด
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามนะคะ อะโหพุทโธ อะโหธัมโม อะโหสังโฆ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งของเรา สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะ อายาวะหังโหตุ
อายาวะหัง
อนาคเตกาเร เรายินดีในทาน การถวายของ ขอจงได้สำเร็จ อาสวะไขยสิ้นไป ในกิเลสเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ อิมิ อิมานิมะยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สปริวารานิ ศีลวันตัสสะ
คือบ่สั่งภาษา
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต
ฮะ
ศีลวันโต อิมานิ
นิมนต์จะเจาะจง
มัตตกะภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตะกานัง กาลกะดานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลที่เจริญ ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีล ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับ มัตตกะภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อื
เพื่อประโยชน์
ม
และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย โดยเจตนาในวันนี้ แผ่อุทิศบุญกุศล ให้แด่หลวงปู่พรสุมโน อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าประชานิยม
อืม
พระราชญาณมุนี หลวงปู่บุญมีฐิตปุญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าประชานิยม และอดีตที่ปรึกษา
โอ้
เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร และบูรพาจารย์ ตลอดจนญาติของข้าพเจ้า ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น มีปู่ย่าตายาย
อืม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 
คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สามีภรรยา บุตราบุตรี และญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้กล่าวมาแล้ว ขอให้ท่านจงได้รับ ผลบุญกุศลส่วนนี้ เมื่อได้รับแล้ว ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามความเจตนา ของข้าพเจ้าทุกประการนั้นเทอญ สาธุ โอกาสนี้เรียนเชิญท่านประมวลศรีมาได้ ถวายนะคะ ท่านสสอนุรักษ์กุศล ขออนุญาตค่ะ เรียนเชิญค่ะ
อืมไปไป
คุณพ่อคุณแม่เราที่ได้ผ้าไตรแล้วเรียนเชิญนะคะ สังเกตกันนะคะ ถ้าถวายองค์นี้แล้วเราก็ถวายองค์ถัดไป
สังเกตสังเกต
จะขออนุญาตไม่อ่านรายนามนะคะ พ่อแม่พี่น้องเราทำด้วยความสงบด้วยอาการอันสงบ ตามที่หลวงปู่เมตตาแสดงธรรมตอนแรกนะคะ ท่านปรารภธรรมนะคะว่าศีลก็อยู่ที่จิตที่ใจเรานี่แหละนะคะ ฉะนั้นในช่วงนี้ฝ่ายพิธีกรขออนุญาตไม่อ่านรายนามนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องเราสังเกตกันนะคะ ว่าเราทอดถวายองค์นี้แล้วก็องค์ถัดไปเหลือบตาดูกันได้เลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของสังฆทานก็เรียนเชิญนะคะ
อืม
ท่านที่ ได้แสดงเจตจำนงไว้แล้วนะคะว่าเป็นเจ้าภาพนะคะ
อืมอืม
หรือทางเจ้าหน้าที่เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ได้ถวายนะคะ โอเค ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะเมื่อทอดผ้าเสร็จแล้วมารับชุดสังฆทานนะคะ ท่านที่มีอยู่ในมือแล้วก็เรียนเชิญถวายได้เลยนะคะ เพื่อกระชับเวลานะคะ เชิญเลยค่ะ คุณพ่อเฉลิมนะคะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เราเชิญนะคะ จะได้ทั่วถึงกันทุกท่านนะคะ ที่ได้ มีจิตอันเป็นกุศลร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคะ ในวันนี้ สถานที่เราเหมาะสมสวยงาม พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านก็เมตตา นะคะ พระเดชพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ หลายรูป นะคะ เป็นโอกาสอันดีที่เรามีโอกาสได้มากราบไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์พร้อมกันในวันนี้นะคะ ซึ่ง
อืม
ก็หายากอยู่เหมือนกันนะคะ คุณพ่อช่วยช่วยนะคะ หลายท่านนะคะ ผอ.ก็เอ่ยหลายท่านที่จองเป็นเจ้าภาพนะคะ ท่านที่อยู่ณตรงนี้แหละ ท่านดร.พิญโยคะเชิญนะคะ ค่ะ ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันกันทุกท่านค่ะ เบาๆได้ก็เบานะคะต้องขอโอกาสพ่อแม่เรา มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าสนทรัตน์คือขึ้นบนศาลาปุ๊บจะจะหยุดพูดหยุดคุยเลยนะคะเราจะนั่งทำสมาธิอย่างเดียวทีนี้ในตรงนี้ในโอกาสต่อไปเราก็น่าจะให้เป็นแบบนั้นเนาะพ่อสมควรเนาะ จะได้เงียบๆต้องขอบคุณทุกท่านนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกันทุกท่านค่ะ
หมดหรือยัง
ถวายทอดผ้าเสร็จแล้วถวายเครื่องไทยธรรมเสร็จแล้วก็นั่งประจำที่เลยนะคะคณะสงฆ์จะได้อนุโมทนาค่ะในส่วนท่านที่เตรียมน้ำสำหรับกรวดน้ำก็เตรียมได้เลยนะคะ กราบนิมนต์คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลและอนุโมทนาเจ้าค่ะ
ยัง
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
ยังคุยยังเนาะบัดนี้เนาะ หัวหน้าบ่ทันว่าเลย สวดคุยยังนะ เอ้า
อนิจจาวัฏ
ตสังขารา อุปาดาวายธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโวปะสโมสุโค สาเมสตามรันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมธาสังสะโย ก่อน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอิ้นมาให้พรแล้วก่อนจะเอิ้นมาเอา มันบุญไหว มันไม่เคย นะ เออรับพรเลยอย่าเฝ้าขึ้นมา
ยะถาวา
อืม
ปุราปะริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติ ระโส ยะถา
อินติโย วิวัชชัน
โสสัพ
นี่แหละเสียงบ่ดังได้ยินอยู่ว่า เต มภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะ ภิว ทานาสี ลิสนิจังวุธ ธรรมจายโน ชาตารโอ ธัมมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
จะโพธา
อินาสังฆัมเมสุปฏิทิตังดีคารตังหิตายัสสะ อานาโสอุปกปติ โส มยาติธัมโมจายังนิดัสสิโต เปตานาภูชาจักตาอุลารา มาลัญจะภิกขุนามานุปาลินัง ตุเม ยังมาสุตังอนาปกันติ
ภะคะตเว ปัสสนา
อากังธัมมังเวชานาตัง อาเยบุตเทปัสสนานัง ดาคิเน อาเยธัมเมปัสสนานัง วิราโกปัสสเมสุเข อาเยสังเคปัสสนานัง ปุญญาเขเตอนุตตเร อากาสมิงดานังดาราตา อากังปุญญังปวัฏติ อากังอายุจวันโนจะ ยาโสกิติสุขังบาลัง อากาสดาตเมธาวิ อาธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโส ติ ติ มังกลังราคันตุสัมบเดวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะ สันดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังกลังราคันตุสัมบเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสันดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัมปมังกลัง รักขันตุสัมปเดวตา สัมมา อนุภาเวนะ สัดาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
เนาะ ไปฮดซื้อบอกบ่สายันโตวะ <laughs> ไปฮดซื้อน้ำมนต์เลย บ่มีสายันโตก็ฮดไปรถเนาะครั้งละละ นะเอา พิธีทำบุญ ครบรอบวันมรณภาพหลวงปู่ บุญมีทิตะปุญโญวัดประชานิยมบ้านหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
In ceremony memorial
ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ติดตามพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ
of หลวงปู่พรสุมโน
ได้ขึ้นมา
and หลวงปู่บุญมีท
รับ ข้าวขิองที่ทางวัดได้ถวายพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ
ตะปุญโญ my พระอุปัชฌายะ in วัดประชานิยม
ขอกราบพระคุณในความเมตตา
Monastery
ของพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์
and finish today.
ที่เคารพยิ่งทุกรูปที่เมตตาร่วม
Thank you for watching.